เดี๋ยว Saosurin จะพาเพื่อนๆเดินไปดู บนเขา บนเขา หลังตึกสีเหลืองเนี่ยจ้ะ ดูหิมะ เนี่ย Saosurin เนี่ยอยู่ ชนบท เยอรมนีเด้อจ้ะ อยู่นอกเมืองนะเห็นไหม หิมะ หิมะทุกปีนี่คือ หนานะจ๊ะ หนาจ้ะ นี่โรงเรียนด้วยจ้ะ โรงเรียน โรงเรียนที่นี่จะถึง เอ่อ น่าจะถึงม หกนะเพื่อนๆจ้ะ ไป เดินไปจ้ะ ไปรถเมล์หน้าโรงเรียนจ้ะ ขาวโพลน ตรงทางเดินนี่มีคนมาทำ กรีดหิมะออกแล้วจ้ะเพื่อนจ้ะเนาะ สีแดงๆนั่นก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลจ้ะ โรงเรียนอนุบาลจ้ะเพื่อนจ้ะ นู่น ได้ยินเสียงรถฝั่งนู้น ตึกพี่บัว ตึกพี่บัวเอารถมากรีดเลยจ้ะนู่นน่ะ เอารถกรีดมากรีดหิมะเลย นี่ก็ยังตกต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆค่ะยังไม่หยุดเด้อ ยังไม่หยุดจ้ะยังตกอีกจ้ะ วันนี้วันอาทิตย์ สวยงามจ้า เพื่อนๆจ้า เนาะ ไปทีนี้เราเดินไป เอ่อฝั่งนี้กันเนี่ยเดินขึ้นเขาฝั่งซ้ายมือกันเนาะ เดินไปจ้ะนี่จ้ะ Saosurin พาเดินขึ้นไปฝั่งนี้จ้ะ ดูขาวมากเลยเพื่อนๆจ้าดู โอ้ สวยงามจ้ะ ไปกันนะคะ Saosurin พาไปชมหิมะ <laughs> เนาะเพื่อนๆจ้ะ นี่โรงเรียนอนุบาลจ้ะ ทางนั้นก็จะเป็นสวนจ้ะสวนให้เช่าจ้ะ สวนให้เช่า ทางนั้นจ้ะดูนี่ หิมะ ขาวสวย เนาะ ขาวสวยมากเลยเห็นไหม นี่ นี่ ขาวยังกับกระดาษ <laughs> ขาวจริงนะเพื่อนจ้าดู เหมือนเหมือนอะไรเขาเรียกอะไรปิงซูบ่น้ำแข็งใสบ่จ้ะ เหมือนน้ำแข็งใสเหมือนปิงซูเลยเนาะ สาวซึนก็เดินมาถึง ตีนเขาแหละ ต้องขึ้นไปอีกนิดนึงจ้ะเนาะ ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนดูก่อนเหนื่อย หอบเลยจ้ะ ดู นี่ เพื่อนๆเห็นโบสถ์ไหม ยอดโบสถ์อ่ะเพื่อนๆเห็นปะ ยอดโบสถ์นะ นะยอดโบสถ์เห็นไหม Saosurin อยู่ตรงนั้นแหละ ยอดโบสถ์เห็นไหม Saosurin บ้าน Saosurin อยู่ตรงนั้นแหละจ้ะ โหดูภูเขา เต็มไปด้วยหิมะ ขาวสวย สวยงามจ้ะเพื่อนจ้ะ เนาะ เห็นไหมหมู่บ้านจะอยู่กลางหุบเขาเลยจ้ะเพื่อนจ้ะ ภูเขาล้อมรอบจ้ะ โอ้ย my god โอ้ย นี่ ดูภูเขาเพื่อนจ้ะดู ไหม โอ้ยอดเขา สวยงามจ้ะ สวยงามมากจ้ะ เดี๋ยว Saosurin พาขึ้นไปอีกเนาะ